ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ
Top five ดาวน์โหลด
ไม่มีข้อ
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการอัปเดต ห้า อันดับเพลงลูกทุ่งสุดฮิตในช่วง Top Five ดาวน์โหลดกันอีกแล้วค่ะ เรามาเริ่มจากอันดับที่ ห้า กันก่อนเลย ได้แก่เพลง ฮักมากแค่ไหนเมื่อคนหมดใจต้องปล่อย จากต่ายอรทัยอัลบั้มชุดที่ สิบ เจ้าชายของชีวิต อยากโหลดเพลงนี้กดเลยนะคะ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกดโทรออก
กอดแน่นแค่ไหน เมื่อคนหมดใจต้องปล่อย สั่งใจให้ถอย ส่งคืนห้องใจให้ผู้มาแทน
มาถึงอันดับที่สี่ได้แก่เพลง รอสายคนโสด จากหญิงลีศรีจุมพล อัลบั้มมันม่วนแซ่บชุดที่สอง อยากโหลดเพลงนี้กดเลยค่ะ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ แล้วกดโทรออก
ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คุณมีแฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
มาถึงอันดับที่สามประจำสัปดาห์นี้ได้แก่เพลง อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ จากตั๊กแตนชลดา อัลบั้มชุดที่แปด อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ อยากโหลดเพลงนี้ไม่ยากเลยค่ะ กดเลย ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง แล้วกดโทรออก
อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใครคนนั้น คนที่ฉันไม่มีโอกาสได้เป็น
แล้วก็มาถึงอันดับที่สองประจำสัปดาห์นี้ ก็เพิ่งขึ้นชาร์ตของเราสดๆร้อนๆเช่นเดียวกันค่ะ กับเพลงเริ่มต้นเจ้าชายลงท้ายเจ้าชู้ จากตั๊กแตนชลดา อัลบั้มชุดที่แปด อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ อยากโหลดเพลงนี้กดไปเลยค่ะ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง แล้วกดโทรออกแล้วก็มาถึงชาร์ตเพลงฮิตที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ได้แก่เพลงไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น จากหนุ่มตามฝันจากบ้านไกล ไผ่พงศธร อัลบั้มชุดที่เก้า อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอฝันถึง ก็ยังคงรักษาแชมป์ได้อย่างสวยงามเหมือนเดิมนะคะ อยากโหลดเพลงนี้ไม่ยากเลยค่ะ กดเลย ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง แล้วกดโทรออก
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอ จะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ
แล้วกลับมาติดตามการอัปเดตห้าอันดับเพลงลูกทุ่งได้ใหม่เสาร์หน้านะจ๊ะ
สรุปก็คือเพลงที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดประจำสัปดาห์นี้
ใช่ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น อยากดาวน์โหลดเพลงนี้กดเลย
อ๋อดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สามครับผมโทรออกครับผมครับ
อ่าเยี่ยมนะเบอร์นี้แหละ
ครับผมครับ
นะฮะก็สามารถกดได้
ตกใจหมดเลย
เอาโยนไห้โยนไห้
นะครับ นะคือตอนนี้เนี่ยโอ้โหคือเรียกทุกๆสัปดาห์เนี่ยเพลงนี้ก็จะอยู่แบบอันดับหนึ่งดาวดาวน์โหลดเยอะแยะไปหมดเลย
อันดับหนึ่งมาตลอดมาเป็นหลายเดือนแล้วต้องบอกอย่างนี้
เออ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
นะมันคือกระแสจริงๆนะครับนะฮะว่ามันพิสูจน์ได้ว่าเพลงนี้มันดังมากๆนะฮะสำหรับเพลงของไผ่_พงศธรนะครับตอนนี้เรามีสายจากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยนะครับที่อยากจะมาคุยกับไผ่นะครับเดี๋ยวเรามาทักทายกันหน่อยแล้วกันครับชื่อชื่อคุณอะไรฮะสวัสดีครับ
ค่ะ ทางบ้าน ค่ะ สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
า
คุณคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้เสียงเข้มมาเลยครับชื่ออะไรครับ
ซื้ออีหยังจ้า
<laughs>
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนภาพรค่ะ
นภาพรจากจังหวัด
นภาพร
กาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้ยคนกาฬสินธุ์คน
กาฬสินธุ์นะฮะ
สวัสดีค่ะ
บ้านเดียวกับเอื่อยเลย
อ่า
อยู่อำเภอใดจ้า
อยู่ยางตลาดค่ะ
อยู่ย่างตลาด
นั่งตลาด
เออคำถามคำถามเดียวที่เราถามไปเลยนะฮะกับทุกคนก็คือถามว่าทำไมนภาพรถึงชอบไผ่_พงศธรครับ
ค่ะอะ
ชอบพี่ไผ่ตั้งแต่อัลบั้มชุดที่สามค่ะ เพลงสาวกันตรึม
อืม
อ๋อขอบคุณครับ
นะครับแล้วพี่ไผ่ล่ะครับชอบนภาพรรู้ตัวเองว่าชอบนภาพรตั้งแต่เมื่อไหร่
ผม
ฮะ
ผมชอบนภาพรตอน
ตอนไหนคะ
วันวันนั้นผมฝันเนี่ย
ฝันนะโอ้ฝันแล้วไง
ครับผมฝันฝันเห็นนภาพรกำลังเกี่ยวข้าวอยู่
โอ้
ผมก็ไปเกี่ยวข้าวช่วย
สวย
ครับ
อยู่ย่างตลาด
พี่ไผ่มั่วแล้ว
แล้วเราก็ไปนั่งพักกินน้ำด้วยกัน
อยู่เถียงหน้าบอ
ครับ แล้วก็ตื่นมาเลย
เอาตื่นไว้แท้
ครับก็ไม่เห็นนภาพรแต่วันนั้นเพิ่งได้ยินเสียงครับพี่นภาพรอยู่ไหนอะ
เหรอ เอาละฮะเอาเอาอาจจะได้เจออะไรที่มันแบบว่านะเหมือนพรหมลิขิตมาเจอกันซะละฮะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
อันนภาพรอันเคยไปเบิ่งคอนเสิร์ตไอ้ไผ่บ่จ้
ค่ะ
ครับ
า
เคยไปดูตอนที่ไผ่มาแฟนทีวีสัญจรที่กาฬสินธุ์
โอ้
โอ้กาฬสินธุ์ฝนตกฝนตกเป็นบ่ครับ
ฝนตกแม่นบ่
ฝนตก
อ้าจำได้จำได้
จำได้ครับเพราะน้ำท่วมครับเมื่อนั้นครับ
<laughs> แม่ลากกลับบ้านแล้วหนูไม่กลับอะค่ะ
โอ
แต่
้
ฝนตกแรงแต่ทุกคนอยู่
อยู่อยู่
เออ
ตอนแรกว่าจะร้องเพลงไม่ได้แล้ว
ร้องเพลงตามค่ะ
เออ
นะครับก็เลยอยู่ต่อ
โอ
นะครับ
นะครับ
ก็เหลือ้แต่แฟนเขาพี่ไผ่อะ
ไม่ได้เป็นอุปสรรค
คือที่อยู่เพราะว่ามันมันกลับบ้านไม่ได้ฝนมันลงแรงหรือยังไงครับ
คือที่อยู่ไม่ครับเพราะแฟนเพลงเขายังอยู่ใช่ตอนแรกคือเครื่องเราเปิด
อ๋อเราก็เลยอยู่ด้วย
อ๋อ
เขากลัวไฟช็อตไง
อ๋อ
ก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยร้องต่อเลยครับร้องต่อทั้งฝนตกแหละ
อ๋ออ๋อ
อืม
นะฮะ
แต่ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ในในเอ่อ เดี๋ยวก่อนนะนอกเหนือจากความเป็นศิลปินของไผ่_พงศธรที่นภาพรชอบแล้วถ้าจะพูดถึงเอ่อเรือนร่างหรือว่าร่างกายของไผ่_พงศธรเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยนะครับนภานภาพร
โอ้ อวัยวะ
นภาพรชอบส่วนไหนมากที่สุดในตัวของผู้ชายคนนี้บ้างครับ
อวัยวะ
โอ
อุ้ยเบิ่งทาเพิ่นแน่
้
ชอบส่วนไหนฮะจะเป็นแขนขาร่างอ่ะโชว์หน่อยฮะโชว์สัดส่วนหน่อยไผ่
อ่ะ โชว์หมุนโตหมุนโต
นะนี่ฮะสัดส่วนประมาณนี้อ่าจะจะดีมาก
โอ้มีดมบ่ครับมีดมบ่ครับ
โอ้นิ่นนิ่นนิ่นนางตะกอนนางตะกอน
นภาพรชอบชอบส่วนไหนของไผ่ที่สุด
ชอบตรงไหนคะ
ชอบมือที่จับไมค์ร้องเพลงค่ะ
อุ้
ว้าว
ย
ให้นภาพรไหมให้มือเนี่ย
ให้ทั้งใจครับอ่า
นะครับวันนี้ก็ถือว่ามาคุยกันนะนภาพรสำคัญที่สุดก็คือคุณเป็นผู้โชคดีที่ทำให้คนในห้องส่งอิจฉาที่สุด
ค่ะ อิจฉาคุณมากเลย
เพราะว่าคุณจะได้อะไรรู้เปล่า
เอ บี ซี ครับ
เออไม่ได้
เอาละครับ
ยู เอส บี
อ๋อบอยูเอสบี
ได้ได้อะไรฮะอ่ะพอล่าจะจะให้อะไรนภาพร
ได้แล้วครับ
ได้หมดเลยค่ะ ได้ ยู เอส บี ได้เสื้อไผ่ ได้เสื้อแฟนทีวีได้
อันอันนี้อันนี้
ดี วี ดี
เดี๋ยวครับ อันนี้คือให้ผู้เดียวไปได้บ่
ให้ผู้เดียวหมดเลย
โอ้
ว้า
ผมผม
จริงเหรอคะ
ผมขอ เอ บี ซี ได้ปะครับ
ว่ามีอย่างเดียวอันนี้ให้ให้ตัวต่อตัวเลยให้ตัวเลย
อ๋อแล้วมีมีตาแฟนทีวีด้วยนะอ่า
มีค่
เออนะครับทั้งห
ครับผมพิเศษด้วย
ะ
มดนี้นะฮะเป็นของนภาพรคนเดียวเลยครับขอบัคุณมากฮะ
ครับผม คร บ
สวัสดีนะครับสวัสดีฮะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ก็
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่แหมหลายคนในห้องส่งอิจฉามากเพราะคนอยากจะได้เสื้อของไผ่มากมีอีกหรือเปล่าวะไผ่อย่างเงี้ย
โชคดีมากค่ะ เนาะ นั่นน่ะสิ
มีมีพี่มีมี
คือออก
มีมีนะ
นะครับเดี๋ยวมาครั้งหน้าเดี๋ยวผมเตรียมมาเยอะๆ
มาหน่อยแท้ อุ้ย
เออ
ครับ
เลิศ
เออเออ
เตรียมมาทั้งบ้านเลยครับนะครับ
ค่ะ
เอ
<laughs> จะจิใจ
อเออ
ครับ
อย่างล่ะ
ครับบ่มีหยังใช่หรอครับคือเอามาบ้านเลยนะครับ
โอเค
ไม่เดี๋ยวมีอีกครับมีแน่นอนมีแน่นอนนะครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวจัด
ค่ะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ติดตามกันต่อไปแล้วกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
และที่แน่ๆก็คือผมนอกเหนือจากอัลบั้มเดี่ยวของไผ่_พงศธรแล้วนะฮะซึ่งเป็นชุดที่เก้านะครับ
ครับผม
ไผ่มีอีกหนึ่งอัลบั้มพิเศษนะครับ
ชุดพิเศษครับ
ยี่สิบปีแกรมมี่โกลด์เพลงของฉันเพลงของเธอเพลงของเราซึ่งไผ่ร้องทั้งหมดอยู่สองเพลงด้วยกัน
ยี่สิบปีแกรมมี่โกลด์เพลงของฉันเพลงของเธอเพลงของเรา
สองเพลงครับพี่
นั่นคือเพลงอะไรบ้างฮะ
ให้ตายไปกับใจ
นี่คือ
ค่ะ
แล้วก็ของมั่นเป็นของขวัญ
ของมั่นเป็นของขวัญ
เดี๋ยวก่อนให้ตายกับใจคือตายเป็น
พี่ต่ายอรไทย
เพลง
ตาย
ครับผม
เก่าของ
ของมัน
แล้วก
ตาย
ของขวัญ
็เพลงของมั่นเป็นของพี่สอน
เพลงเก่าของพี่สอน
อ๋อตอนชัยนะครับทำไมต้องเป็นสองเพลงนี้ด้วยฮะ
สินชัยครับ ครับผม จริงๆแล้วคือผมเคยได้ฟังและชื่นชอบสองผลงานเพลงนี้นะครับแล้วก็เป็นเพลงที่เลือกเองด้วย
เออ อืม
แล้วก็อยากจะบอกว่าวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ได้ฟัง
ครับ
เราชื่นชอบ แล้วก็ชอบในบทเพลงสองเพลงนี้แต่วันนี้เรามีโอกาสได้มาร้องในแบบของเรา
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากไปถึงอาจจะเป็นแฟนเพลงที่เคยฟังเพลงนี้นะครับ นะครับก็ฝากไว้ด้วยว่าอาจจะไม่ได้แบบ เพราะเหมือน
ต้นฉบับ
ต้นฉบับนะครับแต่พยายามเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เพลงที่ร้องนะครับก็
โอ้โหถ่อมตัวมาก
ออกจากใจจริงๆนะครับแล้วก็ชอบและอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงที่ผมร้องสองเพลงนี้นะครับ
ครับ เรามีเบื้องหลังครับ
ภาพเบื้องหลังของสองเพลงนี้มาให้ดูค่ะ
นะฮะ ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอใช่ไหม่
ใช
นะฮะเดี๋ยวลองไปชมพร้อมๆกันดีกว่าครับทั้งสองเพลงเลยครับ
ค่ะ ไปดูกันเลย
สร้อยทองเส้นนี้ เก็บเงินสามปีจึงได้
ผมคิดว่าสักวันหนึ่งผมอยากจะมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้งานเพลงของพี่สอนชินชัยของมั่นเป็นของขวัญผลงานเพลงของพี่ต่ายอรทัยให้ตายไปกับใจสมดั่งใจที่คิดไว้สองเพลงนี้ก็เป็นบทเพลงที่ชื่นชอบอยู่แล้วอย่างเพลงพี่สอนมีโอกาสได้นำไปร้องในช่วงที่เป็นหมอลำเป็นเพลงที่อยู่ในใจหยิบเอาสองผลงานเพลงนี้มาร้องแล้วก็ถ่ายทอดก็ตื่นเต้นนะครับ
สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสินี้
นั่นคือเบื้องหลังนะครับในการถ่ายทำนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ทั้งทั้งทั้งสองเพลง
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งสองเพลงนี้ไผ่ตั้งใจเลือกเลย
เลือกเองเลย
เลือกมาเองมาทั้งหมดนะครับ
เลือกเลือกครับแล้วก็เสนอผู้ใหญ่แล้วก็ได้รับการอนุญาตนะครับให้ร้องสองเพลงนี้
เออ ก็มีความสุขอะดีได้ได้ร้องเพลงตัวเองชอบ
มีความสุขครับมีความสุข ครับผม
พูดถึงเพลงให้ตายไปกับใจก่อนดีกว่า เป็นเพลงของพี่ต่าย พอไผ่ร้องแล้วเป็นจั่งใด
เป็นบทเพลงของพี่ต่าย
เออ
กสิมีมามาเปลี่ยนเนื้อนะครับในช่วงของอ่าจากอ้ายก็เป็นเจ้า
อา
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของเนื้อเปลี่ยนบ้างนิดนึงแล้วก็การร้องก็จะเปลี่ยนไปในเรื่อง
ค่ะ
อืม
ของคีย์เพราะคีย์ผู้หญิงก็จะสูงนะครับแล้วก็มาทำดนตรีใหม่ร้องใหม่
ครับ
cover ใหม่นะครับ
ในเวอร์ชันแรกเราจะเห็นต่ายถือร่ม
อันนี้ก็ถือเหมือนกันครับ
อิน อินกับบรรยากาศหน้า
ครับ
เออเออเออ
ฝนมาเวอร์ชันนี้ใช่
อันนี้ก็ฝนครับมีฝนเหมือนกัน
แล้วก็ยังได้เห็นไผ่ถือร่ม
ครับ
แล้วก็อินกับบรรยากาศหน้าฝนเหมือน
ครับผม
ครับ
กันค่ะพี่ต้น
ก็ก็เรียกว่าเข้ากับช่วงของฤดูกาลตอนช่วงนี้แม้ว่าฝนจะไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะ ฝนนี่เป็นฝนเทียมใช่ไหม
ตอนนี้เริ่มมาแล้วพี่เริ่มมาแล้วครับ
มามามาแล้วนะอ่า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 
มาแล้วครับฝนมาแล้วครับ
ฝนเทียมที่ใช้ในมิวสิกวิดีโอเขาฉีดกัน
ครับ
แล้วก็กางร่ม
เปียกกันทั้งเรื่องครับพี่ครับ
เพราะมากอ่ะเอางี้ดีกว่าพี่ได้มีโอกาสได้ฟังแล้วเพลงนี้นะครับในเวอร์ชันของต่ายก็เพราะในแบบต่ายคือเป็นผู้หญิงไงเพราะว่าในในเวอร์ชันที่เป็นแบบร้องแบบไผ่อ่ะไผ่ก็ถ่ายทอดที่เป็นตัวของตัวเองแล้วมันก็
ครับผม
ออกมาได้อย่างลงตัวใช่ไหมแฟนๆ
ค่ะ แฟนๆฟังแล้ว
แหม
อ๋อ ใช
เห็นไหม่ นะรวมทั้งเพลงของสอนสินชัย
พี่สอนสินชัยของ
ครับผม
นะ
มั่นเป็นของขวัญแล้วเพลงนี้เป็นจั่งใดคะ
ของขวัญ
การถ่ายทอดเพลงนี้ เห็นว่าไปร้องในวงหมอลำนำ
เพลงนี้จริงๆแล้วเพลงนี้ผมผมเคยใส่ในวงหมอลำมาก่อน
แม่นค่ะ
นะครับแล้วก็เคยร้องมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
อ
ครับ
นะครับแล้วก็ชอบฟัง
ืม ค่ะ
ชอบความหมายของเพลงแล้วก็ชอบในเรื่องราวของดนตรีแล้วก็ชอบเนื้อหา
ครับ
นะครับแล้วก็ฝันว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มาร้องเพลงนี้
ฝันเคย
โอ้โห
เพราะว่า
ฝันแล้ว
ที่เวทีต่างๆผ้มนำเอาเพลงนี้ไปร้องตลอด
โอ
ครับ
ในในช่วงเป็นหมอลำเนี่ยในช่วงร้องเป็นเป็นวงลูกทุ่งในวงหมอลำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับก็จะได้ทิปจากเพลงนี้
เออ
อืมได้ทิป
นะครับและจะร้องทุกงาน
อืม
แล้วก็วันนี้เรามีโอกาสได้มาขับร้องเพลงนี้ซึ่งเราชื่นชอบเป็นส่วนตัวแล้วก็แล้วก็ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสในการในการร้องแล้วก็ในการมีโอกาสได้มีส่วนร่วมในอัลบั้มชุดพิเศษชุดนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่วันนั้นเราก็จะไปร้องพร้อมกัน
เออ
ไปวันนั้นเราก็จะมีทั้งแฟนคลับเก่าๆของพี่ๆเขาที่เคยฟังเพลงนี้แล้วก็แฟนคลับใหม่ๆที่ที่มาฟังเพลงนี้ด้วยอะไร
ค่ะ
ครับยังไงก็พูดโปรโมทหน่อยแล้วกันนะฮะ
เงี้ยครับ
อ่า
สำหรับคอนเสิร์ตปลายปีนี้คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตใหญ่ที่จะ
วันที่
ใหญ่เลยนะฮะ
ถึงนี้เจ็ด
เจ็ดพฤศจิกายน
พฤศจิกายนนี้ที่ค่ะ
นะครับที่ลาดสิบเอ็ด นะครับ
นะครับ
ฝากเชิญชวนเลย
อย่าลืมนะครับอัลบั้มชุดนี้โหลดเพลงที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
นะครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่ไผ่ร้องเพลงของมั่นเป็นของขวัญอย่าลืมติป
ครับผม
ติ๊บ
นะครับอย่าลืมติปครับอันนี้สำคัญมากนะฮะอ่า
ถูกต้องครับผมเออถูกต้องแล้วครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
อ่าโอเค
ข่าววัน
มัน
ขอบคุณครับ
นี้
ต้องอย่างนี้
วันนี้ร้องด้วย
ครับผมครับ
วันนี้เดี๋ยวร้องนะฮะ
วันนี้
ครับ
อ่าเดี๋ยวใครจะติปหนัก
ร้องก็อย่าลืม
ครับ
ติปมาเลย
ติ๊บนะ
ผมครับ
ก็จัดให้กับไผ่ได้เลยครับ
คะ ค่ะ
เอ่อเอางี้อีกเรื่องหนึ่งกับลืมเนี่ยเรื่องงานบุญนะ
อ่าเมื่อ
ครับผม
เอ่อ
วันเกิดที่ผ่านมาค่ะ
ที่บ้านสร้างแต้ใช่ป่ะที่บ้าน
ผ่านมาแล้วครับ
อยากให้เล่า
เออ
เพิ่งผ่านมาไม่นาน
ถึงงานบุญงานใหญ่ที่ได้ทำสักนิดหนึ่ง
ที่บ้านไกลไกลอ่ะ เดี๋ยวก่อนถนนถนนที่พี่ไป
ตอนนั้นนะครับ
จนถึงทุกวันนี้ยังยังเป็นลูกรังเหมือนเดิม
ลาดยางไป
ตอนพี่ไปตอนนั้นใช่ไหมครับตอนนี้รับรองว่าพี่อย่างนี้เลยครับ
อ่า
หุยเรียบเลย
ครับ ครับหลุมครับประมาณนี้ครับ
พลิก พี่ไปมันก็มันมันก็มีหลุมอยู่แล้วนะ
ครับ ครับคือคือพี่ไม่ต้องห่วงพี่ตอนที่พี่ไปมันอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนนี้มันพี่ครับ
เออ
ปาด
เยี่ยมมากครับ
ไม่เขา
เอาคือเป็นจังซัน
อ่ะเดี๋ยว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 ภาพเดี๋ยวก่อนดูภาพก่อนเฮ้ยคุณ
ครับผม
อ่า
คุณไปทำสมาธิที่ไหนคุณไปบวชเอ่ออะไรเนตรขันมะอะไรป่ะฮะหรือยังไงฮะ
อันนี้ที่บ้านครับที่บ้านครับที่บ้านครับ
ที่บ้านนั่นแหละเขา
ที่บ้านจะมีห้องพระ
อ๋อ
มีห้องพระซึ่งผมเพิ่งทำห้องพระเสร็จ
ครับ
นะครับแล้วก็รู้สึกว่า
โอ้โห
เป็นคนธรรมะธรรมโมเนาะ
เวลาเข้าไปอยู่ในห้องนี้ก็
สวยมากอันเนี้ยที่เราเห็น
ก็นานๆครั้งเรามีโอกาสได้ไปนั่งนะพี่เรามีโอกาสได้
ค่ะนางสมาธิ
เฮ้ยแต่ภาพแบบนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะแบบแบบไผ่กับกับการแบบเอ่อ
ไปนั่ง
ใส่ชุดขาวแล้วก็แบบเออ
ดูมีออร่านะพี่ว่า
แล้ววันนี้เป็นเป็นเป็นงานบวชวันนั้นจริงๆก็มีการบวชข้ามคืนด้วย
ครับ
ครับก็ใส่ชุดขาวแบบนี้ก็สวดมนต์ทั้งคืน
อืม
อ๋อทั้งคืนเลย
ค่ะ
ครับแล้วก็
ไผ่ไผ่ก็ทั้งคืนอยู่ทั้งคืน
เสียงหายครับ
อืม เนี่ยนะครับอ่ะดูภาพต่อไปนี่คุณแม่อ่ะผมจำ
ครับอันนี้แม่ครับแม่ครับ
คุณแม่
ได้สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดี
ครับผม
สวัสดี
คุณแม่
แม่สวัสดีครับ
ค่ะคุณแม่
นะฮะ
ขอตั้งเลยครับ
นะครับอ่ะ
เอา
ครับ
นะฮะ
อันนี้อยู่อยู่ตรงตรง หลวงปู่นาคครับ
ที่ไหนอะ
ค่ะ
นี่คือพระที่ที่สร้างตอนตอนวันเกิดตอน
พูดตามได้เลย
อยู่
ที่บวชนะครับ
ตอนตอนที่ที่วัดวัดอยู่แถวบ้านป่ะฮะ
ที่บ้านเลยพี่
ที่บ้านเลยเหรอ
บ้านเกิดครับที่ผมไป
บ้านเลยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
บวชเมื่อกี้ก็จะสร้างพระปรางนาคปกชื่อหลวงปู่นาคตอนนี้เสร็จแล้วแล้วก็เพิ่งฉลองไป
หลวงปู่นาค
โอ
อ่า
อืม
้ โห
นะครับก็จะมี
เป็นฉลองพุทธาภิเษก
ตอนแรกว่าจะจัดเป็น
โอ้โหจัด
วันเกิดเล็กๆแต่ว่าเอาไปเอามาก็
เออเออใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ
เป็นงานใหญ่เลยครับ
เป็นขบวนพระป่างานใหญ่
ใช่ครับ
โอ้
เลย
ก็จะมีคนไปสวดมนต์ก็ก็หลายร้อย
โห
อุ้ย
เออ
คนเหมือนกันใช่ครับนี่
สวยมากค่
อันอันนี้เหรอฮะ
คือหลวงปู่นาค
ะ
นี่คือหลวงปู่นาคครับ
ครับครับ
ค่ะโอ
ครับผม
้
โอ้โหโอ้โห
นะอันนี้พระบาทลอยฟ้า
อืม
ครับก็จะมี
เออ
พี่ๆเพื่อนๆมาทำบุญนะครับ
แฟนคลับนี่ไปร่วมบุญกันเยอะ
ครับแล้วก็จะนั่งนั่งนั่งอย่างนี้อันนี้คือ
อุ่นหนาฝาคั่งเลย
ครับ
ใส่บาตรใส่บาตรตอนเช้าวันที่สิบเอ็ด
ครับ
ครับ
นะก็
ก็จะมีแม่มี
เป็นงานบุญงานใหญ่มากนะ
แต่ว่าไม่ไม่ใช่แค่ครอบครัวผมนะก็จะเป็น
ค่ะ
หลายๆหมู่บ้านเขาก็จะมาร่วมใส่บาตรกันพระเก้าสิบเก้ารูป
เออ ตอนตอนกลางคืนมีคอนเสิร์ตด้วยฮะ
อันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยครับ
คอนเสิร์ตใหญ่ตอนกลางคืน
ครับ
อ่าเห็นไหมก็เป็นภาพบรรยากาศที่แบบ
ด้วยแรงศรัทธา
เออ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะ เราจะเห็นแต่ไผ่อย่างเดียวเลยนะฮะแล้วกลับมาที่เออเดี๋ยวก่อนนะเออเดี๋ยวก่อนนะจากคอนจากจากคอนเสิร์ต
วันนั้นก็จะมีศิลปินเยอะมาก
ศิลปินเยอะ
เสร็จแล้ว ไผ่กลับมานั่งสมาธิต่อหรือยังไงฮะ
ไม่พี่
หรือหรือยังไง
อันอันอันที่นั่งสมาธิก็คือไม่ใช่อยู่ในนั้นแต่เป็นเป็นคนละวันแต่อันนั้นอยู่บ้านตัวเอง
อ่า อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าภาพที่เห็นก็จะมีภาพนี่คือคอนเสิร์ตของวันที่สิบสอง
คอนเสิร์ตใหญ่
อ๋อ
นะครับ
วันวันเกิดด้วย
แล้วก็วันที่ที่เห็นที่เป็นนั่งตรงใส่บาตรคือวันที่สิบเอ็ด
เออเอออ๋อครับครับครับ
นะครับวันที่สิบเอ็ดคือพิธีกรรมคือใส่บาตรตอนเช้านะครับแล้วก็ถวายพระให้กับทางวัดแล้วก็ถวายกุฏิ
ตอนเช้าอ่า ครับ
กุฏินี่คือเป็นบ้านซึ่งเป็นบ้านพ่อ
อื
ยังไงฮะ
ม
เป็นบ้าน
พ่อเขาเสียไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นบ้านที่เขาสร้างกับมือเขาคือมัน
ครับครับ
อ๋
เก่าแล้วผมไม่อยากให้เขา
อ๋อ
อ
ขายบ้านอ่ะ
ค่ะค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเอจะเก็บยังไง
อ่า
ผมก็เลยถวายให้กับทางวัดซึ่งอันนี้สงจริงเราอยาก เราจริงเราตั้งใจอยากจะถวายบ้านหลังนี้ให้พ่ออยู่แล้ว
เออเออ
นะครับที่เขาสร้างที่เขาทำเอาไปไว้ในวัดดีกว่า
เราก็ ใช่ เออ
ให้พระท่านอยู่แล้วก็ผมเชื่อว่าท่านน่าจะได้รับแล้วก็ที่เป็นอัฐิท่านอ่ะเราก็จะ เอามาไว้ที่บ้านหลังนี้กุฏิหลังนี้ด้วยใช่ครับพี่
ครับผม มี คำถามหรือว่า ข้อข้อฝากไปถึงอบตอบจที่บ้านสร้างแต้ยังไงบ้างครับ
<laughs> ตอนนี้เขาทำแล้วเขาทำแล้ว
ยังไม่จบยังไม่จบ
ทำแล้วนะฮะอ๋อ
ครับเขาทำแล้วคือถนนอ่ะเขาถนนเขาเขา เขาก็ทำนิดนึง
นะ
ครับ
ทำไปถึงไหนทำไมไม่
เหรอฮะอ๋อมัน
ครับ
ถึงหน้า
มันแบบ
ครับ
บ้านคะ
มันต้องค่อยๆทำ
จาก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 หลุมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ครับเขาก็ไปทำข้างๆครับแต่อันอย่างนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
มันมันต้องค่อยๆเริ่มไงคือเริ่มจากด้านข้างก่อนหรือยังไง
ก็ก็จริงๆแล้วเรื่องถนนก็ผมเคยไป ช่องสามไปอย่างเงี้ยก็ก็คือก็พยายามบอกผ่านอยู่แล้วอาจจะด้วยงบด้วยอะไรเราไม่รู้เลยนะครับแต่ห
ค่ะ
อืม
มายความว่า ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะส่งข่าวไปถึงผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบตรงนี้ก็
ครับ
ขอให้ไปดูหน่อยแล้วกัน
อืม
นะครับเพราะมันลำบากจริงๆคือสงสารเด็กในสมัยก่อนที่ผมเดินทางไปโรงเรียนเนี่ยห้ากิโลเนี่ย
อืม อืม
ต้องปั่นจักรยานหลังแดงหมดพี่
อ
เออมาแดดใช่ไหม
คือปั่นไม่ได้ต้องวิ่ง
ืม
อ่ะทำไมอ่ะ
ที่ดินแดง
อ๋อเหรอ
ครับ
ค่ะดิน
คือดินมันมันมันเขา
ครับ
มันขึ้น
เรียกว่าปั่น
ใช่
มา
จักรยานเนี่ยที่ดินมันตี
พี่เชื่อไหมสมัยก่อนเวลาเรานั่งรถไปเนี่ยมันจะไหลลงข้างทางอะ
มันดีดค่ะ
อ๋อ
รถรถที่เป็นรถปิกอัพรถอะไรอะ
อ๋ออ๋อ ครับครับ
ใช่ครับจนมาเรื่อยๆมันก็ไหลครับ <laughs> ก็ยังเหมือนเดิมอยู่จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่
นะช่วยหน่อยแล้วกันคือ ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมผมก็ไป
ใช่ครับ
พี่ต้นไปมาแล้ว
บ้านศิลปิน เยอะมากแล้วไผ่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบอยู่ไกลมากไกลยังไม่พอฮะ
ครับผม หนุ่มตามฝันจากบ้านไกลครับ
เออ
ไกลมากมาก
มันยังแบบถนนหนทางยังแบบดินลุกลังแบบแล้วดินแดงแล้วปัญหาคือเรื่องของหน้าฝนจริงๆมันลำบากนะฮะ
ค่ะในช่วงนี้แหละ
หน้านี้ก็จะลำบาก
เด็กๆหลายๆ
ค่ะเด็กไป
ใช่ครับเด็กๆ
คนก็การ
เรียนลำบากกัน
นะสัญจรไปไหนมาไหนนิดนึงคือไผ่มี
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอก
มีเรื่องอะไรที่อยากจะคุยเออนิด
หลายคนถามมาว่ามี
ค่ะ
นึง
กี่ช่องทางที่ที่ติดต่อหรือว่าติดตามนั่นนี่ครับก็อันดับแรกเลยนะครับเป็นแฟนเพจ
ครับ อ่า
นะครับแฟนเพจก็จะเป็น
ดูให้ให้ดูฮะอยู่ในนี้
ครับผมไผ่พงศธรแกรมมี่โกลด์แล้วก็จะเป็นรูปที่ผมรับ
อันนี้คือของแท้นะคะ
ปริญญาวันนั้นนะครับแล้วก็แม่หอมแก้มนะครับไผ่พงศธรแกรมมี่โกลด์นะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะมีในเรื่องของกรณีที่มีคนทำ
อันเนี้ยอ่ะเราจะมีเห็นเปรียบเทียบ
มีของปลอม
เลียนแบบ
อืม
แบบนี้ด้วย
อ่า
หน้าตาแบบนี้ก็
มีของปลอม
อย่างนี้เลย
จะมีคนอยู่ประมาณสัก
โชว์ไหมคะ
อะฮะรูปรูปนี้รูป
มีคนอยู่ประมาณสัก ห้าพัน
เออ
เนาะ
อ่า
นะครับแต่ว่าอันนึงที่เป็นไผ่พงศธรเฉยๆ
นี่ นี่ค่ะพี่ต้นของปลอมเหมือนเดะเลยค่ะนี่
ครับ ครับผม ครับผมใช่ครับอันนี้
อ๋
นี่ของปลอมค่ะ
ห้าพัน
ออ่ะ
ห้าพัน แต่ว่าของผมถ้าเป็นของแท้จะมีคนติดตามอยู่ประมาณ
อันนี้ไหม
หนึ่งแสนแปดหมื่นครับแต่ว่าที่เป็นไผ่พงศธรอีกอันหนึ่งเขาจะมีคนติดตามอยู่ประมาณสามแสนกว่า
แปดหมื่น
อ่ะเดี๋ยวดิ
ครับ
ฮะอ๋อเข้าใจละคืออย่างนี้ไงเขาคิดว่าเป็นไผ่พงศธรแต่เพียงแค่ว่า
ครับก็เลยเชิญชวนว่าอันนี้คือขอบคุณนะครับขอบคุณที่ที่ด้วยความหวังดีอาจจะทำขึ้นมานะครับแต่
ค่ะ
เออเออ
ว่า บางคน เขาก็เอาไปทำแล้วอาจจะคุยในเรื่องของเรื่องราวของส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ขออนุญาตนะครับคือถ้าใครอยากจะติดตามแบบจริงๆนะครับเข้าไปไผ่พงศธรแกรมมี่โกลด์ที่มีสมาชิกตอนนี้อยู่ประมาณ
อ๋อ ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ คน
ครับ
นะครับอันนี้ติดตามอันนี้ของแท้ครับของแท้แน่นอน
อันนี้ของแท้แน่นอนยืนยันจากตัวศิลปินเอง
อ่ะ
ถูกต้องครับ
เลยค่
นะครับ
ผมอันนี้เป็นแฟนเพจนะครับและต่อมาครับนะครับ
ะ ค่ะต่อไปค่ะ
เป็น Facebook
เฟซบุ๊กครับ
เฟซบุ๊กของไผ่ค่ะ
อ่า จะเป็นรูปเดิม นะครับรูปเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ
กับคุณแม่ ค่ะ
เออ
นะครับพงศธรศรี
พงศธรศรี
สีจันทร์
จันทร์
จันทร์
อ่า
ค่ะ
นะครับอันนี้ เพื่อนเต็มแต่ว่าสามารถกดติดตามได้
อ่าไปกด
นะครับแต่ว่าถ้า
เออ
ติดตามกันเยอะๆค่ะ
สมมุติว่าอยากจะไปเป็นสมาชิกก็เข้ามาที่
แฟน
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 เพจ
เพจ
เพจได้
อ่า
นี่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นเวทีค่ะ
นะครับอันนี้ก็ก็ก็ตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่ ห้าพัน นะครับอันนี้
ครับ
ค่ะ
ก็สามารถกดติดตามได้เหมือนกันนะครับพงศธรศรีจันทร์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า
อ่า ต่อไปเลยค่
ต่อมาครับนะครับช่องทางที่สาม
ฮะ
ะ
นะครับ <coughs> อันนี้จะเป็น YouTube
YouTube
ครับ
นะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษเช่นกันนะครับพงศธรศรีจันทร์ Official
Official
เออ
อ่า Official
Official
เอออ่ะ
ออกสำเนียงด้วย
นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปเดียวกันคือเป็นรูปที่รับปริญญาแล้วก็แม่หอม่แก้ม
คุณแม
ครับครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับครับ
พงศธรศรีจันทร์
อันนี้ส่วนของ YouTube นะครับ
เข้าไป
ครับผม
ก็กดเข้าไปเอ่อ
subscribe กันนะคะ
ใช่ครับ
subscribe ได้
ติดตามกันเยอะๆค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Official อ่า
อ่าเออ
สำเนียงได้ดีมากเลิศ
อ่าแล้วนะ
อ่ะช่องทางต่อไปครับ
ค่ะเข้าไปเลยค่ะ
ครับผมช่องทางที่สี่ครับ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Twitter
อ่าโอ้โห
โอ้
นะครับ
ยเหรียญห
มีทวิตเตอร์ด้วย
โอ้ไม่ต้องห่วงพี่ครับ
อดทวิตเตอร์
อ่าไม่ไงอ่า
นะครับ
ป่าติโท
อีกหน่อยมีสวิตช์ครับมีปลั๊กไฟด้วยครับอีกหน่อยครับ
อ่าอ่า
นะครับ
ไม่ไม่อ่าอ่าจ้ะ
นะครับทวิตเตอร์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับพงศธร
อ่ะความลงนิดนึง
underscore จี
จี เอ็มเอ็ม
เอ็ม เอ็มอ่า
อ่า เข้าไปติดตามกันได้อีก
นะครับ
follow เรียกว่า follow นะคะ
ถูกต้องครับผมพงศธร
ครับครับ
underscore จี เอ็ม เอ็ม อันนี้เป็นทวิตเตอร์นะครับ
ค่ะอันต่อไป
ครับ
นะครับแล้วก็อันที่ห้าครับอันสุดท้าย
เลยค่ะ
ฮะ
นะครับอันนี้จะเป็น ไอ จี หรือว่า Instagram
ครับ
ไอจีค่ะ
นะครับ
ทุกคนนิยมเล่นค่ะ
ตัวเดียวกันเลยพี่ นะครับก็จะเป็นพงศธรเหมือนกันแล้วก็ underscore จี
underscore จี
เอ็มเอ็ม
เอ็มเอ็ม นะคะ
ครับผมอันนี้เป็น Instagram นะครับ
เข้าไป follow กันเยอะๆเลยค่
ถูกต้องครับผม
อ่านั่นงั้นนั้นนั่นก็คือแบบช่องทางในการติดตามไผ่
ะ
ก็เลยก็เลยฝากติดตามคือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าไอ้เฟซนี้เป็นของจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
พงศธร อ่า อืมอืมอืม
นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเข้ามาติดตามทางช่องทางห้าช่องทางแบบนี้
ได้ ของจริงต้องเป็นอย่างนี้
อืม
ได้เลยนะครับ
ได้ข่าวว่ามีประมาณว่าพวกมิจฉาชีพอะไรด้วยเห็นไผ่เล่า
คือไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการเข้าใจผิด
เป็นยังไงคะ ค่ะ
อืมอืม
บางทีเขาอาจจะไปคุยในเรื่องของแบบอาจจะมีเรื่องของการจีบกันอะไรเงี้ยนะครับก็มีมีบางคนเข้ามาเม้นผมบอกว่าผมเนี่ยไปทิ้งเขา
อ๋อ อุ๊ยตายแล้
โอ
ใช่
้
ว
เป็นแฟนแล้วก็ทิ้งเขามีมีน้องคนนึงบอกว่าผมเนี่ยโกหกเขา
เออเออ
ว่า
ไปทิ้งเขาปกติบอกรักเขาทุกวันอะไรเงี้ยนะครับ
เออ เออ
อืม
มีบางคนบอกว่าพ่อผมเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะ
อ๋อ
จากพ่อมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยนะครับ
อ้าว
พ่อผมเสียไปน่าจะสิบกว่าปีแล้วครับ
อ่าฮะ
สิบกว่าปีครับแม่มีแฟนคนเดียวครับ
<laughs> ยืนยันตรงนี้เลยค่ะ
ครับครับผมแล้วก็ช่องทางในการติดต่อคือจริงๆแล้วขอบคุณนะครับที่ทำขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าให้ถูกต้องนะครับคนที่เข้าไปอาจจะเข้าไปตอนนี้อาจจะเข้าไปกดถูกใจหรือว่าเข้าไป
ค่ะ
follow อะไรต่างๆนะครับใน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 อันอื่นนะนะ
ค่ะ
อืม
นะครับก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยที่
เข้า
เออ
ผมบอก
มาของแท้ดี
นะครับ
นะ
กว่าค่ะ
ติดตามได้เลย นะครับผม
ก็ตามช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับนะฮะหรือว่า Instagram
ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนะครับตอนนี้ Facebook อาจจะเต็มแต่ก็กดติดตามได้แต่ว่า
เออติดตามได้
Twitter แฟน
ตอนนี้ก็กดไป
แฟนเพจฉันได้นี่
เพจค่ะแฟนเพจ
ถูกใจที่แฟนเพจได้เลยนะครับก็มา
เออเออแล้วแล้ว
ดีกว่า
เป็นสมาชิกกันได้
ทุกๆข้อความที่ที่ไผ่โพสต์นี่คือไผ่ไผ่เล่นเองใช่ไหมฮะ
ใครโพสต์เองตอบเอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะก็นั่น
แล้วเขาก็จะ เข้าไป ที่เขา
เอา
อ๋อ
อ่าก็เป็นข้อความเดียวกันแต่หมายความว่ามันอ่านคนละที่ไง
เฮ้ยมัน อ่ะก็ก็
ใช่
ครับ
ต้องอย่างเงี้ยไผ่มายืนยันแบบนี้แต่ทำยังไงได้อะไผ่คุณเป็นคนดังอะนะใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณ
ครับผม ครับผม ตอนตอนนี้
เนาะต้อง
นะครับ
ตอนนี้มีพ่อคนเดียวนะครับมีพ่อคนเดียวครับผม
ทำใจนิดนึง <laughs> ยืนยันตรงนี้เลย
ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยว้ช่วงหน้าใครที่อยากจะดูไผ่_พงศธรในรูปแบบของมินิคอนเสิร์ตแล้วกันแต่
ช่วงหน้าโชว์แล ว อย่าอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งอย่า
เอาวันนี้วันนี้มีมา
จัดเต็มมาก
เพิ่งลุก
โชว์วันนี้มีมาโชว์ครับ
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
นะฮะเดี๋ยวติดตามได้กับไผ่_พงศธรในแบบของคอนเสิร์ตที่รายการเพื่อนกันวันเสาร์สักครู่เดียวครับ
ครับผม ถูกต้องครับผม
ครู่เดียวค่ะ
สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน